What นี่มันอะไรกันเนี่ย คูณหกโชค เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใน Pet Simulator นะฮะ ผมเคยเห็นแค่น่าจะครั้งเดียว คูณสองโชคตอนนี้เขาไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็เลยมีคูณสองโชคให้ แต่ครั้งนี้คูณหกโชค เขาคิดอะไรของเขาอยู่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ อยู่ๆจะใจดีอะไรขนาดนี้ คือเกมไม่ได้มีอัปเดตมาประมาณน่าจะเกือบเกือบเดือนนะฮะ ถ้าเกิดนับย้อนไปก็ล่าสุดก็เป็น อ๋อไม่ใช่เกือบเดือนสิ ล่าสุดก็เป็นอีสเตอร์ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ที่ที่สำคัญจริงๆก็คือน่าจะเป็นตอนที่เป็น น่าจะเป็น Pixel World น่าจะอย่างนั้น ที่เป็นอัปเดตที่เป็นจริงจังครั้งล่าสุดนะฮะ เพราะว่าตอนที่อัปเดต April Fool ก็ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนกัน Easter ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะ ไม่มีอะไรเลย เก็บยากมากด้วย วันนี้คูณหกมาแสดงว่าอาทิตย์นี้ไม่มีอัปเดต แต่ว่าเกมเนี่ยคือค่อนข้างจะเรียกว่าอยู่ในขาลงมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าครั้งล่าสุดที่ผมเข้าไปดูว่ามีคนเล่นเท่าไหร่เนี่ยคืออยู่แค่หลัก ห้าหมื่น เองนะฮะ ห้าหมื่น คน จากปกติเนี่ยคนเล่นหลักแสนนะครับ แสนสองแสน ไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเกิดมีอัปเดตใหม่มา ถ้าเป็นอัปเดตดีๆก็อาจจะมีคนกลับเข้ามาเล่นเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นอัปเดตที่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆ มันก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ เราต้องมาดูต่อจากนี้ <laughs> แต่ว่าวันนี้มันคูณหกโชค พลาดไม่ได้ คูณหกโชคนะฮะ แสดงว่าเจ้าตัวที่เป็นฮิวจ์ก็จะออกง่ายขึ้น อาจจะแค่วันเดียวหรือเปล่า เรามาลองดูหน่อยว่าคูณหกโชคจริงไหม มันจะเป็นยังไง เพราะว่าปกติแล้วเกมนี้เนี่ยจะให้โปรโมชั่นอะไรดีๆ ยากมาก คือขึ้นชื่อว่า Pay to Win อยู่แล้วนะฮะเกมนี้ เออ เออ <laughs> เดี๋ยวนะ ผม boost ไปแล้วใช่ไหม boost ไปแล้วนะ นี่คูณหกโชคใช่ไหม จริงจังไหมเนี่ย คูณหกโชคมันควรจะ mythical ไม่ใช่เหรอ mythical หรือตัวใหญ่ออกมาเยอะๆหน่อย ติด rainbow มาตัวหนึ่ง อ่ะลองดูก่อนลองดูก่อน เพื่อ แต่ตู้นี้ mythical มันออกง่ายนะ ยังไม่มาเลย คูณหกโชคแล้ว คูณหกโชคแล้ว เปอร์เซ็นต์ มันดูไม่ได้เปอร์เซ็นต์เกมนี้ เออฮะเออฮะมาแล้วตัวแรกมาแล้ว mythical ดูที่ตัวใหญ่จะมาไหม มันต้องหมายความว่าได้ง่ายขึ้นหกเท่านะฮะ เออ อืม ทำไมผมรู้สึกว่ามัน <laughs> มัน มันไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ ได้มากี่ตัวนะ ได้มาสองตัวฮะ ลองไปที่ตู้อันนี้สิ แต่เราได้ไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ ตู้นี้ จากยูสุเกะนะครับ เป็นคนเปิดได้ แต่รอบนี้มาจะเป็นยังไง ตัวต่ำสุดของตู้นี้คือแรคคูนนะครับ ตัวนี้ก็ยังออกอยู่นะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ mythical มา แต่ mythical ตัวนี้ไม่มีอะไรนะฮะ อ่าฮะ มาลองดูซิ ระหว่างอัดคลิปคลิปนี้ จะมีตัวใหญ่มาไหม จากอีเวนต์คูณหก คูณหกโชค อ้าวล่วง ตก map อ่ะเดี๋ยวผมค่อยฟาร์มนอกรอบดีกว่า ไปเปิดตู้ที่เปิดได้นะฮะ Pixel World มันก็มีแค่สองตู้นะครับ ที่คนน่าจะมาเปิดเยอะ เพราะว่ามีตัวใหญ่อยู่ ส่วนตู้อื่นก็ไม่มีแล้ว อ๋อ นี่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 ใช่ใช่ใช่ ตู้นี้ไง ตู้นี้ มันคูณสองด้วยไหม เปิดได้ตัวหนึ่ง อืม อ่ะฮะ <laughs> ผมคูณสองแล้วครับ ขอบคุณมากเลย คูณสองจริงๆ เอ้ย คูณหกจริงๆ เออ ไม่ใช่ว่าตอนนี้กำลังทำ Pet Simulator ภาคใหม่อยู่นะ <laughs> Pet Simulator X Y Z ใช่ไหม ภาคใหม่ หายไปสามเดือน ประกาศเปิดตัวภาคใหม่ เริ่มต้นใหม่หมด ผมไปอ่านใน Discord มาไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่านะฮะ เห็นเขาบอกว่าตัวคูณหกเนี่ย มันไม่ทำงานถ้าเกิดเรากด boost ตัวอื่นไป ถ้าเรา boost น้ำยาไปคูณหกมันไม่ทำงาน อาจจะเกี่ยวก็ได้เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยเลย คือไม่ต้องใช้น้ำยา ถ้าใช้น้ำยาคือมันจะคูณสองไอ้คูณตามที่น้ำยาใช้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช้น้ำยาก็จะคูณหกให้ อาจจะเกี่ยว อาจจะเกี่ยว เอ๊ะแต่พูดไปก็มา พูดไปก็มาเรื่อยๆ <laughs> อาจจะต้องบ่น ตัวใหญ่มาสิ อาจจะเกี่ยวอ่ะ เรามากับยูสุเกะนะฮะ ยูสุเกะไม่ได้ใช้ boost นะครับ ไม่ได้ใช้น้ำยาเลย มาลองเปิดดูโมโนโนเกะได้มาอีกสี่ตัว ยูสุเกะไม่ได้ใช้น้ำยาเพิ่ม มันจะเกี่ยวไหม ใน Discord เขาพูดกันนะฮะ ว่าถ้าเกิดใช้น้ำยาคูณหกมันจะไม่ทำงาน mythical ก็ออกอยู่นะ golden ด้วย ก็ได้อยู่นะ ไม่ได้ใช้น้ำยาก็มาอยู่ฮะ อืม <laughs> รัวๆอ่าฮะโมโนโนเกะก็ได้อยู่เหมือนกัน น่าจะไม่เกี่ยวถ้าอย่างนั้นผมว่า ใช้น้ำยาคูณก็ช่วย ช่วยเพิ่มมาอยู่ดี มันถึงเวลาที่ต้องรวมพลแล้วฮะ รวมพลกันอีกรอบหนึ่ง เรียกมาครบแล้วนะฮะทั้งสี่คนอยู่ตรงนี้นะครับ มาเปิดตู้นี้เพราะว่าเหรียญไม่พอ ฟาร์มของตู้นี้เอาไว้ ยังเหลืออยู่ ผมเปิดลบหมดเลยนะ เหลือแค่ Exclusive เท่านั้นที่ไม่ได้ลบนะฮะ ทั้งสี่คนเปิดอยู่นะครับ โมโนโนเกะเหรียญไม่พอไปฟาร์มก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดเปิดตู้เดียวกันมันน่าจะช่วยกันได้เยอะกว่า ยังไม่มีใครเปิดได้นะฮะ ผมไม่ได้ใช้น้ำยาเลยนะครับ เออ แล้วก็อีสเตอร์ไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ย ลืมไปเลย ไม่มีแล้วฮะ น่าจะไม่มีแล้ว ไม่เห็นเลยอะแสดงว่า Easter Part ทูไม่มีใช่ไหม หลายคนก็รอกันอยู่ว่ามี Part ทูไหม เพราะว่าตัว dragon ที่เป็นถุงเท้าไม่มีนะฮะ ตัวเจ้ามังกรที่เป็นถุงเท้าไม่มีใครได้เลย เหมือนยังไม่ได้ใส่เข้ามาในเกม สรุปคือไม่มี Part ทูเพราะมันเลยมาแล้วอีสเตอร์ ไม่น่าจะอัปเดตแล้ว อืม mythical ออกง่ายฮะ หันไปดูนี่คือเจอตลอดเลยนะ mythical ออกมาตลอดเลย มาเรื่อยๆ ทั้งทั้งที่ไม่ได้ใช้น้ำยา แสดงว่าคูณหกช่วยอยู่ครับ แต่ Exclusive มันช่วยไหม อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเปิดตู้นู้น มา เปิดด้วยกันตู้นี้ เผื่อจะช่วยกัน เสริมกำลัง เอาสัตว์เลี้ยงออกไปหน่อย บังมากเลยอ่ะฮะ เปิดตัวนี้ อืม โมโนโนเกะ boost น้ำยานะฮะ ส่วนคนอื่นไม่ได้ใช้ จะเป็นยังไงบ้าง ลบ mythical ก่อน โมโนโนเกะเปิดให้ได้หน่อยตู้นี้ เจ้าฮิวช์แฮกแคท อยากเห็นตอนเปิดได้ ครั้งที่แล้วที่ได้มาคือไม่ได้เห็นหน้าจอตอนเปิดได้นะฮะ เห็นจากแชทอย่างเดียว โอ้ นี่เห็นไหม สองตัวฮะ พร้อมกันสองตัว จริงๆอันนี้คูณหกแล้ว ผมใช้อีกให้เขาก็คูณห้าไป เปิดไวขึ้นคูณห้าไป แต่ดวงจะดีขึ้นไหม โอ้โห โกลเด้นด้วย เฮ้ย ตัวใหญ่ต้องมาแล้ว ดวงดีขนาดนี้ เอาอีกแล้ว อีกสองตัวอีกแล้ว แต่ตัวใหญ่ยังไม่มาฮะ mythical สองตัวติดกันสองรอบแล้วนะ คนอื่นก็ได้เรื่อยๆ mythical ยังมาอยู่ จริงๆ dupe เนี่ยมันน่าจะมาพร้อมกับธนาคารนะผมว่าตอนที่ธนาคารมา รูปแบบเกมก็เปลี่ยนไปเริ่มมีการเทรดมากขึ้นนะฮะ คือช่วงแรกมันจะเป็นการฟาร์มเงินเองมาเปิดมาเปิดตู้เองใช่ไหมจนกว่าจะได้มา พอมีระบบเทรดเข้ามาก็ยังพอเล่นได้อยู่แต่พอมีธนาคารปุ๊บเนี่ยคนก็เริ่มแบบมองเห็นความจำเป็นของ gem มากขึ้น gem มีมูลค่ามากขึ้นนะฮะ ระบบการเล่นก็เปลี่ยนไปโดยเฉพาะพ่อค้า traveling เขาเรียกว่าฟาร์มฟาร์มที่ตู้พ่อค้า พอพ่อค้าปรากฏปุ๊บก็รีบซื้อซื้อมาตุนไว้เก็งราคาเอาไปขายแพงขึ้น มีกลไกตลาดเข้ามาช่วย ระบบการเล่นก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนไป เนี่ยแหละฮะจังหวะนี้แหละใครที่เปิดตัวใหญ่ยังไม่ได้นะฮะ ใช้จังหวะนี้คุ้มค่า ฟาร์มมาเปิดช่วงนี้ อืม เมื่อยละขอขอพิงเก้าอี้หน่อย <laughs> ต้องหาข้าวมากินไหมเนี่ย โอ้สองตัว critical อือฮึ อือฮึ สองตัวสามตัว ไม่มาเออไปดูตู้หน่อย น่าจะเพิ่งอัปเดตมาช่วงช่วงเช้าช่วงสายๆนะครับ ผมมาเห็นตอนที่จะอัดคลิปพอดี ตอนแรกจะเล่นอีก map หนึ่งแต่พอเห็นปุ๊บเฮ้ย คูณหก ล้อเล่นกันหรือเปล่า มาดูสิ สี่พันสี่ อันนี้ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ Huge Pixel เอ้ยเพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะ แสดงว่ามีคนมาเปิดเยอะน่าจะได้กันเยอะ ส่วน Huge Hack Cat มันตกรุ่นไปแล้วนะฮะ สี่พันสี่ร้อย แต่แต่เหรียญมันฟาร์มง่ายไง อันนี้เหรียญมันฟาร์มยาก มันยังเป็นตู้ล่าสุดอยู่ ไม่รู้ว่าได้จากอีเวนต์นี้หรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ มาฟาร์มดู อ่ะผมเปิดทิ้งไว้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยมารายงานตอนกลางคืนนะครับถ้าเกิดเปิดได้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ